ความบังเอิญในโลกไม่มี ทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ รวมถึงสรรพสัตว์ทุกตัวตน ล้วนเคยเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นญาติ เป็นพี่เป็นน้อง เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันมา ตั้งแต่อดีตในกาลก่อน มาด้วยกันหมดทั้งนั้น หาใช่เรื่องบังเอิญ ความบังเอิญในศาสนาพุทธนั้นไม่มี ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุและผล ผลคือการกระทำ การทำดีก็เป็นกรรมดี ส่งผลให้มีความสุข เป็นวิบากด้านดี การทำชั่ว ส่งผลชั่ว เกิดวิบากด้านชั่ว คนเราที่ได้พบเจอกัน ก็เพราะเคยสร้างกรรมดีร่วมกันมา คนเราถ้าไม่เคยสร้างกรรมดีร่วมกันมา แม้แต่ข้าว เพียงแค่ช้อนเดียวก็ไม่เคยหยิบยื่นให้กัน แม้จะเดินชนไหล่กัน ก็ไม่รู้จักกัน แต่คนเราที่เคยสร้างวาสนาบารมีร่วมกันมา เพียงแค่เจอกัน ก็รู้สึกรัก รู้สึกห่วงใย ปรารถนาดี อยากให้สิ่งที่ดีๆต่อกัน